สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนทุกคนทุกท่านเนาะ มา มื้อนี้บ่มีหยังกินข้าวเที่ยงพี่น้อง จะมาเฮ็ดก้อยไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย นี่ ได้ไข่มดแดงมาน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่แหละอาหารเที่ยงของบ่าวทอง มาสิเฮ็ดก้อยบัดนี้ นั่นแหละ บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ย นี่ ก้อยไข่มดแดง นี่ไข่มดแดง บัดนี้ก็ใส่เครื่องนะพี่น้อง ผงนัวนี่ ใส่ผงนัวเข้าไป นี่ ใส่หลายเด้พี่น้อง มันสินัว พริกป่น กินแบบง่ายๆ บ้านๆ พี่น้อง นี่พริกป่น ใส่หลายมันสิเผ็ดพี่น้องเอ้ย พอดีพองาม ข้าวคั่ว ข้าวคั่วตำเองเลยนี่ นี่ตำเอง ใส่ลงไป แล้วแต่มัก ใส่หลายแฮงแซ่บ นี่ปลาแดก ใส่หลายมันสิเค็มพี่น้อง พอดีพองาม แล้วก็เครื่องปรุงเฮาก็สิมีหอมแดง แล้วก็หอมชี ผักหอม แล้วก็มีกระถินนำ นี่ในกระถินพี่น้อง ใส่ลงไปพี่น้อง นี่ใส่ไปเลยนี่ หอมแดง กระถินนำ นี่แหละอาหารเที่ยงของบ่าวทอง ง่ายๆ สบายๆ พี่น้องเอ้ย แบบบ้านๆ ว้าว หลายเติบเด้พี่น้องเอ้ย มันจะมีหอมป่นนำเด้อนี่ หอมลาด ใส่นำ หอมมันหอม ว้าว ใส่มะนาวจักหน่อยก่อนนะพี่น้องเอ้ย ใส่มะนาวจักหน่อย หอมกลิ่นหอม พอดีพองาม นี่ กินแบบง่ายๆ สบายๆ พี่น้อง ต้องหยังหลายดอก กินก็แค่อิ่มเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ หลายเติบเว้ย ว้าว ຊີມກ່ອນເດີ້ ສຸດຍອດ. ເທລົງຈານ. ວ້າວ. ອາຫານຊັ້ນສູງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຫຍັງກິນ. ນີ້ກິນກ້ອຍມົດແດງ. ນີ້ເຂົ້າໜຽວ. ຈັດກ່ອນ ຈັດກ່ອນ ດຽວມັນຊິລົ້ມ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ก้อยไข่มดแดงใส่หมากกระถินพี่น้อง เคยกินบ่ ว้าว แล้วก็มีปลา ปลาตัวหนึ่ง ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ ບໍ່ ບ່າວທອງ ນີ້ແຫຼະ ກິນງ່າຍໆ ກິນເພື່ອຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມາ. ນີ້ອາຫານບ້ານໆຂອງບ່າວທອງ ນີ້ ก้อยไข่มดแดง ລືມ ປາສຮ້ອຍ. ປາສຮ້ອຍຕົວໜຶ່ງ ໄຂ່ເຕັມທ້ອງ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ກິນກັບບ່າວທອງ ແຊບຫຼາຍ. ຕະໄຄ ແຊບ ເອົາລູກໂດດ. ແຊບ ຫວານ. ก้อยไข่มดแดงใส่หมากกระถินพี่น้อง เคยกินบ่ ແຊບ. ແຊບຫຼາຍ. ກິນຄົນດຽວຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາສຮ້ອຍ. ນີ້ມີແຕ່ໄຂ່ລ້ວນໆ ອັນນີ້ ໄຂ່ລ້ວນໆເລີຍ. ແຊບ ໄຂ່.
กินแบบง่ายๆพี่น้อง บ่ต้องกินแนวยากหรอก จั่งซี้ก็แล้วไป แซ่บ ไข่ปลาสร้อย ยามนี้มันมีไข่แล้ว ยามนี้ปลาสร้อยอะ มัน มีหมากกระถินนำพี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย แซ่บ ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้อง <coughs> ปลาสร้อยเนี่ย เฮ็ดก้อยก็แซ่บ สมัยก่อนน่ะไปหว่านแหอยู่หนองคลองบึง เพราะว่ามันสิมีไอ้แบบต้นน้อยๆ รุ่นน้อยๆ ส่ำโป้มือเนี่ย เอามาก้อยแบบสดๆเลยพี่น้อง อยู่ข้างหนองครับ เอาน้ำผสมใส่น้ำ โอ้ แซ่บ มันดินเดียวๆแล้วแหละ เทลงน้ำจิ้มน้ำแจ่ว โอ้ สุดยอด โดดต้องลองหรอก แซ่บเสย ก้อยใส่หมากกระถิน มันก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง เวลาเฮายำไอ้ในกระถินน่ะ มันสิมันๆ น้ำไข่มดแดงเอาแตกโป๊ะๆ ว้าว บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดง เพราะว่าอยู่ในเมืองมันหากินยากแล้วก็แพงนำ บ่คืออยู่บ้านนอกบ้านนาเด้พี่น้อง ไปแหย่เอง อยู่บ้านแต่กี้ไปแหย่เอาเองแล้ว กกมะม่วง กกมะคอกกอันนั้นมักอยู่ มักสมอ ส้มๆ ฝาดๆ จักหน่อย แล้วก็ยอดไอ้กระโดนเนาะ แซ่บ ของหายาก ต้องกินให้เบิดพี่น้อง เขาเอิ้นว่าอาหารชั้นสูงเด้ ต้องกินให้เบิด เสียดายมัน โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง อ่ะ นี่คำสุดท้ายแล้วเนาะ อำลาพาจากพี่น้องแล้วเนี่ย แซ่บหลาย บ่เสยพี่น้อง กองชมพูอยู่ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเลยเด้อพี่น้อง จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ขึ้นมาเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน บ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวทองเนาะ ว่าสิได้อิหยังมากินเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง สบายดี